สวัสดีค่ะทุกคนทุกท่านยินดีต้อนรับทุกคนทุกท่านเข้าสู่ช่องความสุขทาโร่โดยแม่หมอความสุขหัวโตแม่หมอหัวโตนั่นเองค่ะแม่หมอที่มีพลังงานออร่าพลังงานนี้ที่บวกบวกให้กับทุกคนทุกช่วงเวลาในไลฟ์ดีดีดีมีไลฟ์หรือว่าในดีมีดีนั่นเองนะคะโปรดจงใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังนะคะขอบคุณคนที่ติดตามใหม่ติดตามเก่าน้อมรับยินดีรับได้รับกดไลค์กดแชร์นะคะมาค่ะวันนี้เช้านี้เราตั้งชื่อแรนดอมว่าคุณกำลังจะถูกปลดล็อกออกจากสถานการณ์ใดและกำลังจะสมหวังในสิ่งใดและสมหวังกี่เปอร์เซ็นต์นั่นเองนะคะมานี่คือพลังงานของคุณคุณกำลังจะถูกปลดล็อกออกจากสถานการณ์ใดที่มันคลุมเครืออยู่ณขณะนี้และจะสมหวังกี่เปอร์เซ็นต์นั่นเองนะคะนี่คือคำตอบสิ่งที่คุณจะได้รับณช่วงเวลานี้จะเกิดขึ้นกับคุณภายในสิบสี่วันนั่นเองค่ะ โอ้ my god ขอบคุณค่ะคุณกำลังจะถูกปลดล็อก นะคะสมหวังหรือไม่ภายในสิบสามวันค่ะศักดิ์สิทธิ์กำลังมาช่วยหนุนคุณไม่ว่าคุณจะเป็นผู้ชายหรือผู้หญิงให้คุณมีสติอยู่กับตัวเองคุณเห็นไหมคะนี่คือพลังงานสิ่งศักดิ์สิทธิ์เทวดาทั้งหลายที่คุณได้ปลดปล่อยดวงวิญญาณหลายๆดวงวิญญาณณตอนนี้เวลานี้นี่คือ The Death นั่นเองนะคะระวังเรื่องอารมณ์ทุกสิ่งทุกอย่างที่เข้ามาหาคุณจงมีสตินะคะแล้วคุณจะถูกปลดล็อกช่วงเวลานี้เป็นช่วงเวลาแห่งการเปลี่ยนแปลงหลังจากนั้นนะคะชีวิตของคุณจะหลุดพ้นจากเรื่องหน้าที่ทางการเงินซึ่งตอนนี้คุณหมุนเงินอยู่เงินยังไม่มีเก็บแต่เป็นการนะคะหมุนไปหมุนมาทั้งรายรับและรายจ่ายอาจจะมีเก็บแต่มันมีเก็บน้อยเกินไปนั่นเองนะคะนี่แหละค่ะคุณกำลังจะถูกปลดล็อกด้วยเทวดาและสิ่งศักดิ์สิทธิ์ ที่คอยคุ้มครองคุณอยู่นี่แหละค่ะนะคะทำให้คุณได้เจอสิ่งสำคัญในชีวิตคุณนั่นเองนะคะสิ่งสำคัญในครั้งนี้กำลังจะนำพาให้คุณได้พบสิ่งใดและจะสมอะไรจะเข้ามาหาคุณณช่วงเวลานี้นั่นเองนะคะมาค่ะแล้วตอนนี้เวลานี้ตัวตนของคุณเป็นอย่างไรคะ โอ้ my god ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะนี่คืออะไรคะ นี่คือเซเว่นนะคะ of Cup เจ็ดถ้วยความสุขขึ้นอยู่กับตัวคุณยิ่งถ้าคุณทำตัวเองให้คุณมีความสุขมากเท่าไหร่สิ่งนั้นจักรวาลหรือสิ่งศักดิ์สิทธิ์กำลังจะนำพาความสุขที่ยิ่งใหญ่มาสู่คุณไม่ว่าคุณจะปรารถนาเรื่องใดก็ตามคุณเป็นคนที่ช่างเลือกใจโลเลเราบอกเลยค่ะเพราะเจ็ดถ้วยครั้งนี้ถามว่าคุณมีความสามารถไหมทุกสิ่งทุกอย่างมันจะเกิดขึ้นได้ก็ด้วยตัวของคุณแม้ไพ่จะดีขนาดไหนก็ตามเราบอกเลยว่าณตอนนี้เวลานี้ดวงชะตาของคุณกำลังจะมีการเปลี่ยนไป Seven of Cups ต่อค่ะ แล้วยังไงต่อคะ ณ ช่วงเวลานี้ให้คุณตัดสินใจดีๆ ไม่ว่าจะเรื่องอะไรก็ตาม เพราะมันจะเป็นผลพวงทำให้คุณได้พบสิ่งนี้ Oh my god ขอบคุณค่ะนะคะ ไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นก็ตามนะคะ ภายในหนึ่งเดือนนี้ชีวิตของคุณจะถูกปลดล็อกทุกสิ่งทุกอย่าง คุณเห็นดอกแก้วกัลยาไหมคะ นี่คือตัวตนของคุณความสุขหนึ่งถ้วย คือความชุ่มฉ่ำจะกลับเข้ามาหาชีวิตคุณอีกครั้ง ไม่ว่าคุณจะเป็นผู้หญิงหรือผู้ชายก็ตาม คุณจะถูกปลดล็อกสถานะทางด้านการเงิน และสถานะสิ่งที่เจ้ากรรมนายเวรหรือพลังงานลบๆที่ เข้ามาหาคุณทำให้คุณมีจิตใจร้อนรุ่ม หรือสิ่งไม่ดีก็ตามแต่กำลังจะหลุดออกไปจากชีวิตคุณไม่เกิน สิบสี่ วัน แต่ถ้าคุณมีพลังงานดีๆนะคะ บุญกุศลที่คุณสั่งสมมากำลังจะนำพาให้คุณได้เร็วกว่า สิบสี่ วัน เพราะนี่คือดอกแก้วกัลยา ความสุขในชีวิตคุณนะคะ คุณจะกลับมามีความสุขอีกครั้ง ไม่ว่าจะเป็นความสุขในเรื่องครอบครัว ความสุขในเรื่องความรักที่คุณปรารถนาจะมีรักใหม่ คุณจะได้มีรักใหม่ และที่สำคัญ คุณปรารถนาจะมีโชค คุณจะมีโชคนั่นเองนะคะ มีข่าวดีในเรื่องความรัก อะไรที่เป็นข่าวดีกำลังจะเข้ามาหาคุณก่อน ก่อนวันที่ ก่อนวันที่สิบ หรือคุณนับไป สิบสี่ วันนั่นเองนะคะ แล้วสิ่งดีๆจะเข้ามาหาคุณล้านเปอร์เซ็นต์ค่ะ เพราะหนึ่งถ้วยหมายถึงว่าข่าวดีที่จะทำให้คุณมีความสุขนั่นเองต่อค่ะ โอ้ my god ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ นี่คืออะไรคะ มีข่าวดีเรื่องใหม่ภายใน สิบสี่ วันนี้เราบอกเลยค่ะ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องนะคะ ข่าวดีเรื่องอะไรคะ ที่จะเข้ามาหาคุณ เรื่องแรกถ้าคุณตกงานอยู่ คุณจะมีงานใหม่ คุณจะได้งานใหม่ แต่ถ้าคุณไม่ได้ตกงาน คุณเป็นเจ้าของกิจการ ธุรกิจการงานของคุณ คุณจะได้จับธุรกิจใหม่ ที่จริงคุณมีแผนแล้ว แต่มันยังไม่ถึงเวลา ระยะเวลาหนึ่งเดือนนี้ให้คุณลงมือทำซะ ไม่ว่าคุณจะทำอะไรตอนนี้ จิตใจของคุณสงบแล้ว พลังงานมารร้ายที่อยู่ในจิตใจคุณถูกปิด คุณเห็นไหมคะ นี่คือการปิดถังนะคะ เหล่ามารร้าย เหล่าดวงวิญญาณทั้งหลายที่ไม่ดีกำลังถูกปิดลง และนี่คือหนึ่งไม้เท้าความสุข การเริ่มต้นชีวิตใหม่ของคุณ ไม่ว่าจะเป็นการเริ่มต้นเรื่องการงานใหม่ ธุรกิจใหม่ แต่คุณจะต้องลงมือทำ บางคนได้ลงมือทำแล้ว แต่ว่ายังไม่ประสบความสำเร็จภายในหนึ่งเดือนนี้ พอถึงเดือนมกราความโชติช่วงความชัชวาล จะเป็นของคุณถ้าเรื่องการงานนะคะ แต่ถ้าเป็นเรื่องอื่นเราบอกเลยว่าภายใน สิบสี่ วันนี้ความสำเร็จ แต่ถ้าเรื่องงานนะคะ คุณจะได้งานแน่นอนค่ะ ถ้าคุณตกงานก่อนวันที่ สิบสี่ ด้วยซ้ำ นี่คือพลังงานของคุณ และยังไงต่อคะ ตัวตนของคุณณขณะนี้คุณปรารถนาจะได้รับข่าวดีในเรื่องการงาน คุณก็จะได้การงานนั่นเองต่อค่ะ โอ้ my god ขอบคุณค่ะ ความสุขในชีวิตของคุณนี่คืออัศวิน อัศวินถือถ้วยนะคะ ความสุขที่เข้ามาหาคุณมาเติมเต็มชีวิตคุณ เหมือนตอนนี้เวลานี้คุณเข้าใจจังหวะชีวิตแล้ว รู้จักการเดินเร็ว การเดินช้า จังหวะชีวิตของแต่ละคนไม่เหมือนกัน เพราะต่างคนก็ต่างที่มาพ่อแม่พี่น้องในท้องเดียวกัน ยังวาสนายังดวงชะตาไม่เหมือนกันเลยค่ะ และตอนนี้ถ้าคุณปรารถนาจะมีความรัก จะมีผู้ชายอายุ ยี่สิบห้า ปี ผู้หญิงอายุ ยี่สิบห้า ปี มามอบโอกาสมาแอบชอบพอคุณ แต่ถ้าคุณเป็นคนที่มีคู่แล้ว ลูกชายลูกสาว หรือว่าบริวารของคุณจะมานะคะทำให้คุณเกิดไอเดียใหม่ๆ ตอนนี้เวลานี้นะคะ สิ่งดีๆกำลังทยอยเข้ามาหาคุณ คุณได้รับข่าวดีก่อนปีใหม่ คุณได้ปลดล็อกแน่นอนค่ะ วาสนาเดินทางมาหาคุณแล้ว กำลังมามอบสิ่งใหม่ๆ ให้กับคุณในเรื่องข่าวดีความรักการงานนั่นเองต่อค่ะ โอ้ my god ขอบคุณค่ะ เจอนี่คืออะไรคะ นี่คือ The Sun นะคะ แสงตะวันแห่งวันใหม่เหมือน The Sun วันนี้ไม่แน่นะคะ คุณอาจจะได้รับข่าวดีนะคะ เอกสารเรซูเม่จากสำนักงานบางสำนักจากหน่วยงานบางหน่วยงานมาให้คุณไปรายงานตัวก็ได้ แต่ถ้าคุณเป็นเจ้าของธุรกิจนะคะ เช้านี้ที่คุณเปิดฟังหรือคุณเปิดฟังช่วงไหนก็ตามแต่นี่คือ The Sun ความรุ่งโรจน์แสงสว่างในชีวิตของคุณมีแต่ความรุ่งโรจน์ความมืดมนถูกปิดประตูตายแล้ว ล็อกกุญแจแล้วนั่นเองนะคะ นี่คือโคตรดีเลยค่ะ ไม่ใช่ดีเฉยๆ เพราะ The Sun ออกมาตั้งแต่ตอนแรกหมายความว่าพลังงานของคุณนะตอนนี้เวลานี้นะคะ เตรียมพร้อมที่จะมีแต่สิ่งดี ไม่ว่าจะสิ่งไหนเข้ามา คุณพร้อมอ้าแขนรับกับสิ่งนั้นอยู่เสมอแล้วความรุ่งโรจน์ก็กำลังมาหาคุณแบบชัดเจนแบบแน่วแน่นั่นเองยังไงต่อค่ะ โอ้ my god ขอบคุณค่ะ คุณเตรียมตัวรับข่าวใหม่ในเรื่องการงานและการเงินได้เลยค่ะ ถ้าตอนนี้คุณทำธุรกิจบางสิ่งบางอย่างอยู่ ธุรกิจนั้นจะเกี่ยวข้องมีหุ้นส่วนเข้ามา การที่คุณได้โปรเจกต์ครั้งนี้ เป็นเพราะบุญบารมีของคุณ การที่คุณหมุนเงินเห็นสองเหรียญไหมคะ คุณกำลังหมุนเงินอยู่ อยู่ดีๆก็มีคนมาเสนอให้คุณมาร่วมหุ้นส่วน อยู่ดีๆก็มีคนเสนอโปรเจกต์ใหม่ๆให้คุณได้ทดลอง เมื่อคุณได้รับโปรเจกต์ใหม่ ใครมาเสนออะไร อย่าปฏิเสธให้คุณรับโปรเจกต์นั้นเลย เพราะโปรเจกต์นั้นจะนำพาให้คุณมีเงินเข้ามา เงินนี้คุณจะได้รับผลประโยชน์ ผลตอบแทน นะคะ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ และอีก สามสิบเปอร์เซ็นต์ อาจจะเป็นหุ้นส่วนหรืออีก สามสิบเปอร์เซ็นต์ คุณอาจจะเอาไปลงทุนอย่างอื่นด้วยก็ได้นั่นเอง เราบอกเลยว่าพลังงานสิ่งศักดิ์สิทธิ์มาช่วยคุณนะคะ นี่คือพลังงานของนักบวชมาช่วยเหลือคุณ มา support คุณณช่วงเวลานี้ด้วยบุญกุศลที่คุณทำ ไม่ว่าคุณทำเนิ่นนานหรือยัง แต่เราบอกเลยว่าบุญกุศลครั้งนี้เป็นบุญกุศลที่นำพาให้คุณได้เจอคลิปนี้ และมาบอกกับคุณตรงๆว่าภายใน สิบสี่ วันนี้ให้คุณมีพลังงานพลังใจที่มีความสุขแล้วโอกาสใหม่ๆจะเข้ามาหาคุณอย่างง่ายดายนั่นเองจนคุณลืมไปว่าคุณมีความทุกข์อยู่หรอ นี่แหละพลังงานของการมีความสุข เมื่อไหร่เมื่อไหร่คุณมีพลังงานแห่งความสุข เมื่อนั้นความสุขก็จะวิ่งเข้ามาหาคุณแบบเต็มเปี่ยม เหมือนดอกแก้วกัลยาที่เต็มฐานถ้วยแก้วแบบนี้นั่นเองต่อค่ะ โอ้ my god ขอบคุณค่ะ ดีดีคุณเห็นไหมคะ นี่คืออะไรคะ นี่คือ T Optical แล้วนี่คือ T of One หมายถึงว่าคุณจะได้จับธุรกิจข่าวดี ข่าวดีในเรื่องการค้าพาณิชย์ ข่าวดีนะคะ การเงินมาจากการค้า ธุรกิจการงานคุณได้จับงานใหม่แน่ คุณได้จับธุรกิจที่สาม หรือที่สองแน่ แต่ถ้าคุณปรารถนาจะมีบ้านจะมีรถ จะต้องใช้เวลานะคะ บางคนอาจจะ สิบสี่ วันนะคะ เพราะว่าการเงินการเดินเอกสารหรืออะไรต้องใช้เวลา และตอนนี้เวลานี้นี่คือ T of One ถ้าคุณปรารถนาจะมีธุรกิจคุณจะได้จับธุรกิจที่สาม คุณปรารถนาจะมีรถจะมีบ้านจะซื้อที่ดิน จะทำการค้าขายเกี่ยวกับที่ดิน คุณจะได้ค้าขายและมีหุ้นส่วนเข้ามา หุ้นส่วนนี้เป็นหุ้นส่วนที่ดี แล้วคุณก็ได้ผลประโยชน์มากกว่าผลเสียนั่นเอง โอ้โห ดีมาก T Optical T of One เราบอกเลยว่าช่วงนี้ T of One โคตรขึ้นเยอะ แสดงว่าแรงปรารถนาของคุณที่คุณปรารถนาจะถูกปลดล็อกเมื่อคุณเขียนคำสั่งในจิตของคุณแบบไหน คำสั่งนั้นกำลังจะส่งมาให้คุณได้รับนั่นเอง โอ้โห T of One เราบอกเลยว่าช่วงนี้โคตรออกบ่อยเลยค่ะ ทุกวันด้วยนะคะ ถ้าคุณได้ดูติดตามแม่หมอทุกวันนะ คุณจะเห็นเลยว่า T of One ออกบ่อยมากนะคะ เพราะฉะนั้นธุรกิจการงานของคุณ คุณทำอะไรคุณก็ประสบความสำเร็จ ขอให้คุณโฟกัสที่เป้าหมาย และได้ลงมือทำ ไม่ว่าคุณจะอายุเท่าไหร่ก็ตามแต่ ไม่มีคำว่าอายุมาก ไม่มีคำว่าอายุน้อย มีแต่คำว่าลงมือทำเท่านั้นต่อค่ะ โอ้ my god ขอบคุณค่ะ นี่คืออะไรคะ นี่คือ T of T of Class หรือว่า T of Cup ความสุขที่คุณจะได้มาไม่ว่าคุณเตรียมตัวเฉลิมฉลองงานใหม่ได้เลยค่ะ หรือคุณเตรียมตัวเฉลิมฉลองเปิดกิจการใหม่ เปิดร้านใหม่ตัดริบบิ้นบางคนจะได้ไปงานเฉลิมฉลองคุณเห็นปาฏิหาริย์ไหมคะ อย่าให้สามดาบ นอกจากนี้เราบอกว่ายกเว้นสามดาบใช่ไหมคะทุกคน นี่คืออะไรคะ Three of the Cup นี่คืออะไรคะ Three of Wands นี่คือ T Three of Cups หรือว่า Three of Cup นั่นเองนะคะสามถ้วยการเฉลิมฉลองความยิ่งใหญ่ คุณเฉลิมฉลองงานใหม่ได้เลยค่ะ ได้รับข่าวดีสิ่งดีๆ ภายใน สิบสี่ วันนี้อย่างช้า สิบสี่ วันนะคะนะคะ ธุรกิจการงานที่ สาม หรือที่ หนึ่ง ของคุณก็ตาม Congratulation กับคุณที่นะคะ ตอนนี้หวังงานใหม่หวังข่าวดีในเรื่องความรักความสุขอะไรก็ตาม จะมีผู้หญิงและผู้ชายอายุ ยี่สิบห้า ปีขึ้นไปมามอบโอกาสความรุ่งโรจน์มาเสนอไอเดียใหม่ๆ ให้กับคุณให้คุณเตรียมรับไม่ว่าคุณจะอายุเท่าไหร่ก็ตามแต่ ถ้าคุณเห็นคลิปนี้ คลิปนี้เป็นของคุณ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เพราะว่าตัวคุณกำลังจะถูกปลดล็อกออกจากสถานการณ์ในเรื่องการเงินที่คุณหมุนเงินอยู่ตอนนี้ คุณจะไม่มีสถานะการหมุนเงินอีกต่อไป มีแต่สิ่งดีๆจะเข้ามา คุณเตรียมรับออเดอร์ เตรียมรับงานใหม่ได้เลยค่ะ ต่อค่ะ โอ้ my god ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ นี่คืออะไรคะ นี่คือ สิบ เหรียญนะคะ ten of the Cup ชีวิตคุณไม่ว่าคุณจะมีอายุมากอายุน้อยอะไรก็ตามแต่ภายใน สิบสี่ วันนี้ตั้งแต่คุณเข้ามาดูคลิปนี้ คลิปนี้แม่หมอทำวันที่ สาม ซึ่งวันนี้เป็นวันที่ ห้า ดาว เป็นวันแห่ง ฤกษ์งามยามดีใครทำอะไรก็ปังนั่นเองนะคะ นี่คือ สิบ เหรียญ ten of the Cup คุณจะมีหลั่งไหล เงินหลั่งไหลเข้ามาตลอดเดือนธันวาคมนี้ หรือถ้าคุณไปดูของปีหน้า มาเจอของปีหน้าคุณก็นับไปอีก สิบสี่ วันนั่นเองนะคะ ชีวิตความรุ่งโรจน์ข่าวดีในเรื่องการงานและการเงินคุณจะมีโชค มีลาภลาภโชคลาภนี้เป็นโชคลาภเกี่ยวกับธุรกิจการงานของคุณ และโชคลาภแบบฟุกๆแล้วแต่คุณปรารถนา แต่ความสุขนี้จะเข้ามาหาคุณจนคุณมีเหลือกินเหลือใช้เหลือเก็บไม่เป็นคนหมุนเงินแบบนี้อีกต่อไปนั่นเอง คุณจะเป็นผู้ชายหรือผู้หญิงก็ตาม รวยเหลือๆ รวยล้นๆ รวยฉ่ำๆในเดือนธันวาคมนี้นั่นเองนะคะ แต่คุณจะต้องลงมือทำไม่ว่าอะไรเข้ามา ให้คุณมีเอ๊ะอยู่ในใจเลยว่า อ๋อ ไพ่นี้มาเตือนเรา เราก็ติ๊กไว้ว่าภายใน สิบสี่ วันนั่นเอง หรือคุณก็ เข้ามาดูบ่อยๆ แล้วมันจะออสโมซิส และสิ่งนั้นก็จะเป็นของคุณนั่นเองต่อค่ะ โอ้ my god ขอบคุณค่ะ ความสุขจะเข้ามาหาคุณอีกครั้ง ไม่ว่าคุณจะเป็นผู้ชายหรือผู้หญิงภายใน สิบสี่ วันนี้ ภายในเดือนธันวาคมนี้ ล้านล้านล้านเปอร์เซ็นต์ นี่คือ Six of Cups ความสุขที่คุณจะได้มา เป็นความสุขที่วนมาหาคุณอีกครั้ง ถ้าคุณปรารถนาจะมีความรัก คุณจะได้เจอรักครั้งใหม่ หรือรักเก่าก็ได้ เป็นรักเก่าที่ยูเทิร์นมาหาคุณอีกครั้งหนึ่ง นะคะ แต่ถ้าคุณไม่ปรารถนาจะมีรักนะคะ คุณมีรักอยู่แล้ว มีครอบครัวอยู่แล้ว คุณปรารถนาจะให้ครอบครัวคุณมีความสุข ครอบครัวของคุณก็จะมีความสุข ลูกคุณก็จะกลับมาเป็นเด็กที่น่ารักอีกครั้งหนึ่งนั่นเองนะคะ แสงสว่างในชีวิตคุณในครอบครัวคุณ บางคนคุณจะได้ลูกหนี้รายใหญ่เข้ามานะคะ ทำการค้าหุ้นส่วนกับคุณ หรือลูกหนี้ที่ยืมเงินคุณไป ไม่ว่าอะไรก็ตามแต่สิ่งนั้นเป็นเรื่องแห่งความสุข ความสุขจะยูเทิร์นเข้ามาหาคุณโดยที่คุณไม่ทันตั้งตัวภายใน สิบสี่ วันนี้นั่นเองค่ะต่อค่ะ Oh my god ขอบคุณค่ะ คุณมีเป้าหมายในชีวิต เซเว่น เซเว่น นะคะ นี่คือนะคะ The Chariot เมื่อคุณมีเป้าหมายในชีวิต คุณมี goal ในชีวิต คุณเดินทางจะเดินบางคนจะได้เดินทางไปต่างประเทศ ได้ทำหุ้นส่วนค้าขายกับชาวต่างประเทศนะคะ เพราะนี่คือ The Chariot ความสำเร็จความสมหวังที่ยิ่งใหญ่กำลังก้าวเข้ามาหาคุณเมื่อนะเมื่อไหร่ที่คุณลงมือทำ เมื่อไหร่ที่คุณมีแรงบันดาลใจมี inspiration แล้วโฟกัสที่เป้าหมายภายใน สิบสี่ วันนี้สิ่งดีๆในเรื่องการเงินจะเข้ามาหาคุณ อยู่ดีๆก็คนมีคนมาเสนอนะคะ งานให้คุณได้รับจ็อบแบบนั้น มีคนมาเสนอให้คุณได้รับจ็อบแบบนี้ ให้คุณได้รีบทำเลย เพราะเงินกำลังจะเข้ามาหาคุณเป็นก้อนใหญ่นั่นเองนะคะ ไม่ว่าคุณจะเป็นผู้หญิงหรือผู้ชาย เพราะตอนนี้คุณเป็นพลังงานของคุณคือพลังแห่งความสำเร็จ ความพยายามนั่นเอง เหมือนคุณอายุ สามสิบ ปีตลอดเวลาต่อค่ะ Oh my god นะคะ Five of Swords แม้ว่าหนทางครั้งนี้คุณจะสู้คนเดียวก็ตามแต่ แต่คุณก็จะมีคู่สามีคู่ภรรยา ถ้าคุณเป็นคุณแม่ คุณก็รู้สึกว่าเอ้ยทำไมฉันสู้อยู่คนเดียว คุณพ่อก็เหมือนกัน แต่อย่าลืมนะคะ การสู้อยู่คนเดียวมันทำให้คุณได้เรียนรู้ ได้ฝึกฝนพลังจิตของคุณ ได้ฝึกฝนตัวของคุณว่าเวลาคุณอยู่คนเดียว มีใครเข้ามาหาคุณบ้าง ใครจริงใจกับคุณ และใครไม่จริงใจกับคุณ ห้าดาบในครั้งนี้ คุณกำลังจะได้เปลี่ยนพลังงานนะคะ การที่สู้อยู่คนเดียว มันจะทำให้คุณได้เจอวัคซีนที่ดีนะคะ หนทางข้างหน้าคือหนทางแห่งความสำเร็จต่อค่ะ โอ้ my god ขอบคุณค่ะคุณจงโฟกัสที่เป้าหมาย ถ้าคุณเป็นคุณแม่คุณก็ห่วงลูกคุณ ห่วงเป็นห่วงลูกคุณว่าลูกคุณจะเป็นยังไง จะประสบความสำเร็จไหม เขาประสบความสำเร็จแน่นอนค่ะ เส้นทางชีวิตของเขานับจากนี้ เส้นทางที่มีความมุ่งมั่น มีความทะเยอทะยาน แต่ถ้าคุณเป็นผู้ชายหรือผู้หญิงที่เข้ามาดูคลิปนี้นะคะ คุณเป็นคนโสดชีวิตของคุณ คุณเป็นคนเก่งค่ะ คุณชอบความท้าทายอยู่แล้ว เพราะคุณรู้ว่าความสำเร็จกำลังจะเข้ามาหาคุณ ยิ่งคุณมีเป้าหมายโฟกัสที่เป้าหมายมากเท่าไหร่ ความสำเร็จก็เข้ามาหาคุณเร็วขึ้นเท่านั้น ตอนนี้นะคะ ให้คุณโฟกัสที่เป้าหมายของคุณ บางคนประสบความสำเร็จณช่วงเวลา ห้าสิบ บางคนประสบความสำเร็จณช่วงเวลา หกสิบ เจ็ดสิบ ก็มีถมเทไปอย่าเอาตัวเองไปเปรียบเทียบกับใคร ให้เปรียบเทียบกับตัวเองทุกช่วงเวลาที่ผ่านมาก็พอแล้วนั่นเองนะคะ ต่อค่ะ เพราะว่านี่คือ Knight of Swords อัศวินถือดาบความสำเร็จความมุ่งมั่นความพยายาม ความไม่ยอมแพ้ต่อโชคชะตาแม้ว่าระหว่างทางจะเจออุปสรรคปัญหาก็ตามแต่ต่อค่ะ โอ้ my god ขอบคุณค่ะ นี่คืออะไรคะ นี่คือ Eight of Pentacles นะคะแปดเหรียญหมายถึงว่าความพยายามของคุณคุณไม่มีทางขัดสนแน่นอนค่ะ ยิ่งคุณมี passion ในเรื่องไหนแล้วคุณได้ลงมือทำด้วยหนึ่งสมองสองมือของคุณ คุณจะกลายเป็นผู้เชี่ยวชาญ ผู้เชี่ยวชาญในงานนั้นๆ จนเป็นผู้เชี่ยวชาญแล้วทำให้คุณมีธุรกิจเห็นผู้พันเซนเตอร์ไหมคะเขาก็เกษียณทหารมา แล้วเขามีความเชี่ยวชาญในการทอดไก่ เขายังติดหนี้ติดหนี้ติดสินทุกสิ่งทุกอย่างแต่เขานะคะ ล้มอาจจะได้แผลนะคะ ทุกคนมีความล้มค่ะ มีการล้มเหลวขึ้นมานะคะ ถ้าเราล้มเราอาจจะได้แผล แต่ถ้าเรายอมแพ้เราอาจจะไม่ได้อะไรเลย แต่คุณไม่ใช่อย่างนั้น เพราะนี่คือแปดเหรียญ คุณได้เงินมาด้วยความพยายามด้วยความเชี่ยวชาญ คุณจะไปเป็นคนที่มีชื่อเสียง ชื่อเสียงของคุณนะคะ คุณอาจจะกลายเป็นอินฟลูเอนเซอร์ เป็นยูทูบเบอร์ที่ยิ่งใหญ่ก็ได้ ชื่อเสียงการเงินจะมาพร้อมกับการงานนั่นเองนะคะ มีความโดดเด่นจนคนเขาเข้ามายกย่องชื่นชมในความสามารถของคุณว่าคุณทำอย่างไร ทำไมคุณกลายเป็นคนที่มีแสงอยู่ตลอดเวลาต่อค่ะ Oh my god ขอบคุณค่ะ นี่คือ The Strength ค่ะ ความเข้มแข็งความพยายามของคุณ ไม่ว่าคุณจะเป็นผู้หญิงหรือผู้ชายนะคะ Strength ครั้งนี้หมายความว่าคุณมีความเก่งคุณเป็นนักสู้ตั้งแต่ไหนแต่ไรอยู่แล้ว ตั้งแต่นะคะคุณเป็นเด็กอายุนะคะ หกเจ็ด ขวบคุณก็สู้ปั่นจักรยานอะไรก็ตามแต่และผู้ใหญ่ให้การสนับสนุนผู้ใหญ่ให้การ support ถ้าคุณเป็นลูกน้องนะคะ หัวหน้างานคุณเจ้านายคุณก็ให้การ support คุณอยู่ตลอดเวลา แต่ถ้าคุณเป็นภาคธุรกิจไม่ว่าจะเอกชนหรือราชการก็ตามแต่ ถ้าคุณไปเสนอไอเดียยังไงนะคะ เจ้านายของคุณก็รับไอเดียของคุณและนะคะ ชื่นชมในความสามารถของคุณแม้ว่านะคะ เพื่อนร่วมงานอาจจะไม่ชอบตัวของคุณนัก เพราะคุณมีความเด่น มีความเป็นเอกลักษณ์เหนือกว่าใครๆนั่นเอง เพราะนี่คือแปดเหรียญ Eight of Pentacles และ The Strength ความสามารถของคุณเป็นความสามารถที่หาตัวจับยาก คุณอาจจะเป็นหนึ่งเดียวในประเทศไทยก็ได้นะคะ ที่มีความสามารถแบบนี้ต่อค่ะ โอ้ my god ขอบคุณค่ะ ขอบคุณ เราบอกแล้วว่านับจากนี้ คุณจะมีหุ้นส่วนเข้ามาค่ะ ไม่ว่าคุณจะเป็นผู้ชายหรือผู้หญิงหุ้นส่วนความรัก หรือหุ้นส่วนทางธุรกิจ คุณเตรียมรับหุ้นส่วนได้เลยค่ะ จะมีคนเข้ามาหาคุณมาเสนอไอเดีย ไอเดียใหม่ๆ เกี่ยวกับธุรกิจการงานที่คุณได้ลงมือทำด้วยตัวของคุณนี้แหละค่ะ และหุ้นส่วนคนนี้ถามว่าหุ้นส่วนคนนี้เป็นหุ้นส่วนชีวิตได้ไหม เป็นหุ้นส่วนชีวิตได้ถ้าคุณยังไม่สมรส แต่ถ้าคุณสมรสแล้วนะคะ ก็เป็นคู่ชีวิตของคุณนั่นแหละค่ะกำลังจะนะคะนำพาคุณก้าวไปสู่ธุรกิจอีกธุรกิจหนึ่ง เป็นธุรกิจที่สองหรือธุรกิจที่สามก็ได้ขึ้นอยู่กับว่าตอนนี้คุณทำกี่ธุรกิจ แต่คุณจะได้จับธุรกิจใหม่ๆ ข่าวดีเรื่องใหม่เรื่องธุรกิจการงานและการเงิน การงานการเงินครั้งนี้มาด้วยความสามารถทักษะที่คุณมีเอกลักษณ์ไม่เหมือนใคร เหมือนคุณทำอาหารชนิดหนึ่งแล้วอาหารนั้นมีความโดดเด่นและใครก็เลียนแบบไม่ได้นั่นเองต่อค่ะ โอ้ my god ขอบคุณค่ะ เมื่อคุณมีเงินแล้ว เมื่อคุณเป็นมหาเศรษฐีแล้ว แน่นอนเมื่อมีเงินเข้ามาหลั่งไหลเข้ามาไม่ว่าหลั่งไหลทางด้านธุรกิจหรืออะไรก็ตามแต่ คุณอย่าให้ใครรู้เรื่องการเงินคุณเด็ดขาด คุณจงเป็นคนที่รักเงินหวงแหนเงิน ถ้าคุณไม่รักเงิน ไม่หวงแหนเงิน จะมีคนเข้ามาหยิบยืมเงินคุณตลอดเวลา เมื่อเขารู้ว่าคุณมีเงินเป็นกอบเป็นกำ คุณเป็นมหาเศรษฐี จงทำตัวให้เป็นมหาเศรษฐีที่รู้จักมัธยัสถ์และอดออม เป็นผ้าขี้ริ้วห่อทอง ใครจะมองว่าคุณเป็นคนแบบไหนก็ตามแต่ แต่ผ้าขี้ริ้วห่อทองครั้งนี้เป็นผ้าขี้ริ้วห่อทองที่มีกินมีใช้ชั่วลูกชั่วหลาน คุณได้รักเงินแล้วนั่นเองนะคะ และเงินก็มาบอกว่าเงินก็รักคุณ เงินจะทยอยเข้ามาหาคุณ มาหาแบบที่คุณคิดว่าชีวิตฉันอายุ แปดสิบ แล้ว เจ็ดสิบ แล้วจะได้ขนาดนี้เลยเหรอแบบนี้เลยค่ะ นี่คือพลังงานของคุณ ไม่ว่าคุณจะเป็นผู้หญิงหรือผู้ชายคนมีคู่หรือไม่มีคู่ก็ตาม ให้คุณรักเงินให้มากๆนะคะ แล้วเงินจะเข้ามาหาคุณ รู้จักเก็บ รู้จักออม แล้วสิ่งดีๆนะคะ สิ่งที่คุณลงทุนไป คุณจะได้กำไรเป็นกอบเป็นกำเพราะคุณได้เรียนรู้แล้วว่าใครเข้ามาหาคุณเพื่อหวังผลประโยชน์ใครเข้ามาหาคุณนะคะเพื่อมาช่วย support คุณ Four of Pentacles สี่เหรียญมีเงินเก็บเหลือล้นและเป็นเงินเก็บที่เป็นผ้าขี้ริ้วห่อทองนั่นเองต่อค่ะ ห้าเหรียญนะคะห้าเหรียญระหว่างบางคนนะตอนนี้เวลานี้อาจจะอยู่ในสถานะความขาดแคลนก็ได้นะคะเพราะว่าอะไรคะเพราะเป็นคนที่ใช้จ่ายการเงินไม่ระวังตัวมองเอาเงินอนาคตออกมาใช้นั่นเองนะคะและตอนนี้เวลานี้คุณได้เรียนรู้คุณไม่ได้โฟกัสเรื่องแต่เราบอกบอกเลยว่านะคะคุณได้หลุดพ้นออกจากความขาดแคลนแน่นอนค่ะเพราะแปดเหรียญอยู่ข้างหน้ายังไงคุณก็ไม่มีทางได้คำว่าขาดแคลนแม้คุณจะเจอสะดุดแบบครั้งแบบคากี่รอบก็ตามแต่แต่เงินก็เข้ามาหาคุณอยู่ดีต่อค่ะ โอ้ my god ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะนะคะในเรื่องการเงินของคุณแม้ว่าจะมีความขาดแคลนแต่คุณก็เป็นคนที่ไม่ยอมแพ้ต่อโชคชะตา Queen of Swords ราชินีถือดาบคุณเป็นคนเด็ดเดี่ยวค่ะคุณเป็นคนฉลาดและคุณเป็นผู้นำคุณเป็นเจ้าของธุรกิจที่มีขนาดใหญ่หรือขนาดเล็กหรือว่าคุณเป็นหัวหน้างานอะไรก็แต่ตามแต่แม้แต่เงินจะขาดแคลนก็ตามแต่คุณอาจจะขาดแคลนไปแล้วแต่ตอนนี้เวลานี้คุณได้หลุดพ้นออกจากสถานะความขาดแคลนเพราะความมุ่งมั่นความไม่ยอมแพ้ต่อโชคชะตาภายใน สิบสี่ วันนี้คุณจะไม่มีสถานะความขาดแคลนอีกต่อไปพลังงานพลังใจที่เข้มแข็งของคุณนะคะการที่เป็นคนที่มีความหนักแน่นนะคะคุณรู้จักล้มแล้วลุกคุณก็ลุกนะคะจำไว้นะคะการล้มมันก็อาจได้แผลนะคะแต่ถ้าคุณยอมแพ้เลยยกธงขาวคุณจะไม่ได้อะไรเลยแม้แต่สักบาทเดียวนั่นเองต่อค่ะ โอ้ my god ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะคุณจะประสบความสำเร็จทุกสิ่งทุกอย่างไม่ว่าคุณจะเป็นผู้ชายหรือผู้หญิงคุณจะได้หลุดพ้นออกจากความขาดแคลนล้านเปอร์เซ็นต์ค่ะ เพราะนี่คืออะไรคะเพราะนี่คือสิบเหรียญนี่คือความสำเร็จไม่ว่าคุณคิดจะทำสิ่งใดไม่เกินเจ็ดวันนี้นี่คือความสำเร็จที่ยิ่งใหญ่ในชีวิตคุณหนึ่งดาบนะคะหนึ่งดาบ Ace of Ace of Swords ความสำเร็จที่ยิ่งใหญ่เหนือกว่าใครๆที่คุณไม่คิดว่าชีวิตคุณจะได้ปลดล็อกออกจากสถานการณ์ความขาดแคลนนะคะแล้วความอ่อมความยมวิบากกรรมที่คุณเจอแบบครั้งใหญ่ในครั้งนี้ภายใน สิบสี่ วันนี้คุณเชื่อได้เลยค่ะเพราะอะไรคะเพราะมันขึ้น Three of the Cup Three of Wands Three of Cups Ace Ace of Ace of Cup Ace of Wands Ace of นะคะ Ace of Swords นะคะ แล้วก็สิบเหรียญ แล้วก็แปดเหรียญนะคะ ราชินีถือดาบ ความสำเร็จ ความมุ่งมั่น ความพยายามของคุณ ความที่ไม่ยอมแพ้ต่อโชคชะตา คุณกำลังจะได้หลุดพ้นออกจากความขาดแคลนล้านเปอร์เซ็นต์ค่ะ ความอ่อมความโยมเพราะแสงตะวันแห่งวันใหม่ความรุ่งโรจน์มันน่ามหัศจรรย์ไหมคะ ความขาดแคลนเขามาบอกว่าให้คุณรู้จักเก็บรู้จักออมเมื่อคุณรู้จักเก็บรู้จักออมและก็ระวังนะคะ ระวังตัวเองให้ดีๆ ระวังคนที่เขาจะมาเข้ามาหาคุณรู้หน้าไม่รู้ใจนะคะ เขาเข้าเขาเข้ามาหาคุณเมื่อเขารู้ว่าคุณมีเงิน แม้คุณจะทำตัวเป็นผ้าขี้ริ้วห่อทองก็ตามแต่ แต่ถ้าคุณไม่มีเงินจริงๆ คุณจะได้สำเร็จหลุดพ้นออกจากความขาดแคลนภายในนะคะ เจ็ดวันนี้หรือหนึ่งวันนี้นะคะ ข่าวดีกำลังจะเกิดขึ้นกับคุณ ถ้าคุณไปสมัครงาน คุณจะได้งานใหม่เป็นงานที่เหมาะสมและคู่ควรสำหรับคุณนั่นเองนี่คือความสำเร็จโคตรความสำเร็จเลยค่ะ เราบอกเลยว่าถ้าคุณได้เจอคลิปนี้ ความสำเร็จไม่มีสถานะความขาดแคลนมีแต่สิ่งดีๆนะคะ นี่คือข่าวดีของคุณที่จะเกิดก่อนปีใหม่นั่นเองนะคะ เงินการงานความสำเร็จความสุขจะกลับเข้ามาหาคุณ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ไม่ใช่และ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ค่ะ ล้านเปอร์เซ็นต์ นั่นเองนะคะ เพราะมีแต่สิ่งใหม่ๆ สิ่งใหม่แล้วไพ่ปิดจบคืออะไรคะ Eight of Swords ความสำเร็จที่ยั่งยืนกว่าจะสำเร็จได้ คุณจะต้อง ข้ามวิกฤตในชีวิตออกมาให้ได้วิกฤตในชีวิตครั้งนี้ก็คือใจของคุณนั่นเองนะคะ วันนี้เช้านี้แม่หมอไปแล้วนะคะ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ